สำหรับใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ นั่นหมายความว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันค่ะ วันนี้เช้าวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ทำอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุข และประสบความสำเร็จ มีความสุขเกิดขึ้นได้ภายในใจเราค่ะ ไพ่นะเปิดได้ในวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนที่สวยงามค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่สดใสของทุกๆคนนะคะ โอกาสดีที่ทุกคนจะได้คลายกังวล คลายความเครียด หากใครที่เหนื่อยกับการทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งแบกรับภาระในใจค่ะ วันนี้เป็นวันที่เหมาะมากกับการที่คุณจะได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยว หรือทำอะไรในสิ่งที่รู้สึกสบายอกสบายใจ ลองออกเดินทางไปหามุมมองใหม่ๆออกไปเจอกับธรรมชาตินะคะ แล้วชีวิตของคุณจะรู้สึกสดชื่น แล้วก็มีพลัง รีเฟรชร่างกาย ทำให้มีกำลังที่จะกลับมาสู้กับปัญหาต่างๆ หรือแม้กระทั่งมาเริ่มงานใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ หวังอย่างยิ่งว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ ขอให้ไพ่ใบนี้ที่ทุกคนเห็นเปรียบเสมือนกำลังใจ หลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆที่อาจจะหนักหน่วงนะคะ วันนี้ไพ่ใบนี้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่คุณจะได้รับในโอกาสใหม่ๆ หาความสุขกับสิ่งที่คุณชอบนะคะ ทำอะไรให้คุณรู้สึกสดชื่น เพราะวันนี้เหมาะแก่การที่เราจะทำในสิ่งที่เราต้องการค่ะ ขอให้สนุกกับวันพักผ่อน และมีชีวิตที่อบอุ่นหัวใจจากความรักรอบๆตัว หากเพียงเห็นทุกอย่าง เห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัวที่เรามี แล้วคุณจะพบกับความสุขที่สวยงามกับธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจ